กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่ก็คือสรุปเนื้อเรื่อง Transformer ฉบับภาพยนตร์ภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ครับแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงฉบับย่อนะครับฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมด เอาละครับเรามาว่ากันทีละภาคกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ภาคแรกกันก่อนจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นบนดาวไซเบอร์ทรอนเมื่อหลายพันปีก่อน เผ่าพันธุ์ Transformer ที่อยู่อย่างสงบสุขเกิดสงครามภายในทำให้เกิดการแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายออโตบอทที่มีผู้นำก็คือ Optimus Prime และ Decepticon ที่มีแกนนำก็คือ Megatron การต่อสู้นั้นดำเนินจนทำให้ไซเบอร์ทรอนนั้นลุกเป็นไฟ Optimus จึงได้ส่งวัตถุที่เป็นแหล่งพลังงานที่สามารถให้กำเนิดและมอบพลังชีวิตให้กับเหล่า Transformer ออกไปนอกอวกาศโดยวัตถุชิ้นนั้นพวกเขาเรียกมันว่า Allspark หรือว่า The Cube นั่นเองครับ ทว่าเรื่องราวการต่อสู้ไม่ได้เล่าต่อจากนั้นครับทิ้งข้อมูลเอาไว้เพียงเมกาทรอนละทิ้งสงครามมุ่งสู่อวกาศเพื่อตามหา The Cube ต่อไป การตามหาของเมกาทรอนจบลงเมื่อเขาค้นพบว่า Allspark ถูกส่งมายังโลกมนุษย์ทว่าเมื่อเขาลงมาสู่ภาคพื้นดินเขากลับถูกความเย็นของ Arctic Circle แช่แข็งทำให้ภารกิจของเมกาทรอนจบลงเพียงแค่นั้นโดยที่ Decepticon คนอื่นๆไม่รู้ว่าผู้นำของพวกเขาเป็นตายร้ายดีเช่นไร ยังไงก็ตามในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า อาคิบาลวิทวิกกี้ได้เดินทางมาจนพบร่างของเมกาทรอนอีกทั้งเขาได้เปิดระบบ Navigator โดยบังเอิญนะครับส่งผลให้พิกัดร่างของเมกาทรอนนั้นถูกฝังรหัสเข้าไปในแว่นตาของเขาซึ่งแว่นตาอันนี้ได้ถูกส่งต่อจนมาถึงแซมวิทวิกกี้ผู้เป็นตัวเอกในเนื้อเรื่องในสามภาคแรกนั่นเองครับ ช่วงเวลาได้ดำเนินมาจนถึงยุคปัจจุบันดูเหมือนว่าฝ่าย Decepticon จะรู้แล้วครับว่าเมกาทรอนเดินทางมาที่โลกพวกมันเริ่มดำเนินการเจาะข้อมูลทางทหารเพื่อเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลทั้งหมดกระทั่งพวกมันได้รู้เรื่องแว่นตาของตระกูลวิทวิกกี้เข้าจนได้ในขณะที่ฝ่ายออโตบอทก็เดินทางมาด้วยเช่นกันครับโดยมีบับเบิลบีนำทางมาก่อนซึ่งดูเหมือนว่าเขาเองก็จะได้ข้อมูลเรื่องแว่นตาด้วยเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายพยายามเพื่อให้ได้แว่นตานี้มานะครับทว่า Decepticon ได้ใช้กำลังเพื่อแย่งมาทว่าบีนั้นเข้าหาแซมอย่างเป็นมิตรและก็พยายามช่วยเหลือเขาจากการคุกคามของฝ่าย Decepticon เมื่อแน่ใจว่าโลกคือที่ตั้งของ Allspark บีได้ส่งสัญญาณเพื่อให้หัวหน้าของเขาเดินทางมาที่นี่ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครครับ Optimus Prime ผู้นำของฝ่าย Autobot นั่นเอง Optimus บอกแผนการของเมกาทรอนว่าเขาจะใช้ The Cube เปลี่ยนโลกให้กลายเป็นกองทัพของตนเองผนวกกับทำลายล้างมนุษยชาติไปพร้อมๆกัน จากนั้นแซมและมิคาร่าพาเพื่อนหุ่นยนต์ของพวกเขากลับไปเอาแว่นที่บ้านทว่าในระหว่างนั้นเขาถูกจับตัวโดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานลับที่เรียกว่า Sector เซเว่น ที่มีผู้นำก็คือเซโมซิมมอนแซมมิคาร่าและบีถูกจับตัวไปยังเขื่อนโฮเวอร์ ทว่าเมื่อไปถึงเราก็ได้รู้ความจริงครับว่า Sector เซเว่น ได้ค้นพบร่างของเมกาทรอนและออลสปาร์คแล้วพามายังที่นี่ ทว่าฝ่าย Decepticon ที่แฝงตัวเข้ามากับแซมได้ส่งข่าวให้กับหุ่นรบตัวอื่นๆรับทราบพิกัดของหัวหน้าของพวกเขาในที่สุดการบุกโจมตีทำให้เมกาทรอนนั้นหลบหนีไปได้ การต่อสู้ระหว่างออโตบอทและดีเซปติคอนได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ทว่าผลในตอนจบผู้ที่กำราบเมกาทรอนลงได้ก็คือแซม โดยเขาได้ใช้ออสปาร์คผนึกเข้าไปในหน้าอกของเมกาทรอนทำให้วายร้ายตนนี้สิ้นชีวิตลงในที่สุด นอกจากนี้ Sector เซเว่นได้ถูกสั่งปิดครับ ร่างของเมกาทรอนก็ถูกเอาไปทิ้งไว้ในมหาสมุทรด้วย ส่วนออปติมัสได้ส่งสัญญาณสื่อสารไปยังออโตบอทอื่นๆในจักรวาลให้ลี้ภัยมายังโลกมนุษย์ และเรื่องราวในภาคที่หนึ่งก็ได้จบลงที่ตรงนี้ครับ เอาละครับต่อกันที่ภาคที่สองนะครับ Revenge of the Fallen เรื่องราวในภาคที่สองนั้นได้บอกกับเราครับว่า Optimus ไม่ใช่ Transformer กลุ่มแรกที่มาบนโลก แต่ต้องย้อนไปเมื่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช พรามทั้งเจ็ดแห่งดาวไซเบอร์ทรอนนั้นเดินทางท่องอวกาศเพื่อตามหาและรวบรวมพลังงานที่เรียกว่า Energon โดยอาศัยเครื่องมือที่มีชื่อว่า Sun Harvester ครับ ซึ่งพลังงาน Energon นั้นเป็นดั่งพลังงานชีวิตของเหล่า Transformer ทั้งหลายนั่นเอง ทว่ายังไงก็ตามนะครับ การทำลายดวงอาทิตย์เพื่อสกัดพลังงานดังกล่าวจะเป็นการทำลายระบบสุริยะนั้นๆลง พรามทั้งเจ็ดจึงมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับว่าพวกเขาจะไม่ทำลายระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองอยู่นั่นเอง ทว่าเมื่อพวกเขาค้นพบระบบสุริยะที่มีโลกเป็นหนึ่งในระบบนี้ เมกาโทนัสพรามผู้เป็นหนึ่งในเซเว่นพรามกลับทรยศพี่น้องของเขา โดยการสร้าง Sun Harvester ขึ้นมา และเขามีเป้าหมายจะยึดโลกใบนี้ด้วยครับ เมกาโทนัสพรามหรือว่า The Fallen กำจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณลงจนหมด แล้วก็เข้าห้ำหั่นกับพรามที่เหลืออีกหกตน ทว่าในที่สุดเขาก็ถูกยับยั้งเอาไว้ได้ ส่วนพรามทั้งหกได้นำ The Matrix of Leadership ไปซ่อนโดยการสละชีวิตตนเองปกป้องมันไว้ ซึ่งความสำคัญของวัตถุชิ้นนี้ก็คือเป็นกุญแจและเป็นแหล่งพลังงานก่อเกิดพลังให้กับ Sun Harvester นั่นเองครับ เรื่องราวได้ย้อนกลับมาในยุคปัจจุบันครับสองปีนับจากที่เมกาทรอนได้ตายลงไปฝ่ายออโตบอทได้มารวมทีมกับกองทัพสหรัฐในชื่อของหน่วยงานที่เรียกว่า เนส เพื่อทำหน้าที่ไล่ล่าดีเซปติคอนที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกทว่าในระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้พบกับดีเซปติคอนตนหนึ่งโดยก่อนตายนะครับ เขาได้บอกว่า The Fallen นั้นจะกลับมาพลพรรคดีเซปติคอนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้พยายามหาทางฟื้นคืนชีพให้กับเมกาทรอนโดยการใช้เศษซากของ Allspark ที่หลงเหลืออยู่จากภาคแรก ซึ่งข้อมูลทั้งหมดได้มาจากการแฮกระบบเข้ามาเก็บข้อมูลเสียงจากการสนทนาภายในหน่วยเนสด้วยฝีมือของดีเซปติคอนที่มีชื่อว่าซาเวฟโดยในที่สุดเมกาทรอนก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับ เขาได้ย้อนกลับไปในอวกาศเพื่อไปยังดวงจันทร์ของดาวเสาร์โดยที่นั่นเป็นแหล่งกบดานของฝ่ายดีเซปติคอนที่มีผู้นำและก็ยังเป็นอาจารย์ของเมกาทรอนด้วย เขาก็คือ The Fallen นั่นเองครับยังไงก็ตามเศษ The Cube ที่ยังหลงเหลือไม่ได้มีแค่นั้น แต่ว่ามีชิ้นเล็กๆอีกชิ้นที่ติดตัวแซมมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ซึ่งเมื่อเขาสัมผัสมันนะครับ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ถ่ายทอดข้อมูลบางอย่างลงไปในสมองของเขา ข้อมูลเหล่านั้นแสดงออกมาเป็นภาษาของชาวไซเบอร์ทรอนที่แซมเองก็ไม่เข้าใจ ในฝ่ายของ The Fallen ก็ออกคำสั่งให้เมกาทรอนและพวกออกตามล่าแซมรวมทั้งกำจัดออปติมัส พวกเขาได้ตัวแซมมาครับทำให้เรื่องราวนั้นเฉลยว่าอักขระเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการกอบกู้พลังเอเนจอนทว่าในขณะที่แซมกำลังถูกผ่าสมอง ออปติมัสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าปกป้องแซมเอาไว้ แต่ว่าในตอนสุดท้ายในช่วงจังหวะที่พยายามจะตามหาแซม ออปติมัสนั้นถูกปลิดชีวิตลงด้วยฝีมือของเมกาทรอน และถึงแม้แซมจะหนีรอดมาได้จากการที่บีและออโตบอทคนอื่นๆมาช่วยไว้ได้ทันก็ตาม แต่ตอนนี้ผู้นำของพวกเขาได้จากไปแล้วครับ อีกทั้งถ้ายึดตามความเชื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พรามสูญสิ้น เมื่อนั้นจะไม่มีใครกำราบ The Fallen ได้อีกต่อไป The Fallen เริ่มปฏิบัติการโดยการสื่อสารมายังโลกเพื่อประกาศให้มนุษย์รับรู้ว่าเผ่าพันธุ์ของเขานั้นมีอยู่จริง และเขานั้นต้องการตัวแซมวิทวิกกี้มากถึงมากที่สุด แซมตัดสินใจไปพึ่งซิมมอนที่ตอนนี้ตกงานจากการปิดตัวลงของ Sector เซเว่น จนต้องกลับบ้านไปขายหมูกับแม่ครับ ทว่าเขายังมีข้อมูลที่จะช่วยเหลือแซมได้เพื่อให้เขาสามารถไขปริศนาอักขระเหล่านั้น บทสรุปก็คือในอดีตในภาพต่างๆที่มีอักขระแบบเดียวกันที่แซมได้เห็น ว่ากันว่าในหมู่ Transformer ในยุคนั้นมีหุ่นที่ถูกขนานนามว่า Seeker เคยเดินทางมาที่โลกมนุษย์เพื่อตามหาของบางอย่าง พวกเขาสืบเสาะไปจนได้พบกับเครื่องบินรบโบราณสมัยสงครามโลก ซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็คือหนึ่งใน Seeker คนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเจ็ตไฟ เจ็ตไฟบอกว่าเขาถูกส่งมาเพื่อตามหา The Matrix ที่หายไป อีกทั้งเขายังรู้เรื่องที่ The Fallen พยายามตามหา The Matrix เพื่อขับเคลื่อน Sun Harvester ด้วย กระทั่งเกิดการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่าย เจตไฟที่ย้ายข้างมาเป็นออโตบอทนั้นบอกว่า ภารกิจตามหาในครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุด เขาได้ทำการ teleport ทุกคนไปยังอียิปต์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ The Matrix ถูกเก็บซ่อนเอาไว้โดย Prime ทั้งหกนั่นเอง โดยเหตุการณ์ในช่วงท้ายก็คือแซมเป็นผู้ค้นพบ The Matrix ครับ และด้วยจิตวิญญาณที่จะปกป้อง Prime ทำให้เขาได้วัตถุชิ้นนี้มาครอบครอง และเขาได้ใช้มันชุบชีวิตให้กับออปติมัสอีกครั้ง ทว่าแม้จะกลับมามีชีวิตร่างกายที่อ่อนแอก็ไม่สามารถต่อสู้กับ The Fallen ได้ เจสไฟจึงสละชีวิตตนเองเพื่อเป็นอะไหล่ให้กับพรามครับ และต้องบอกว่าฉากอัปเกรดพรามโดยการรวมร่างนี้คงจะทำให้ติ่งกรีดกราดตลาดแตกกันแน่ๆครับ เรียกได้ว่าเอาใจแฟนๆไปเต็มๆ ซึ่งทั้งหมดได้นำไปสู่การต่อสู้ชี้ขาด ที่ส่งผลให้ The Fallen นั้นตายลงในที่สุดครับ เมกาทรอนแม้จะรอดชีวิตมาได้ก็อาการสาหัสพอสมควร และสุดท้ายเครื่อง Sun Harvester ก็ถูกทำลายลงด้วยฝีมือของ Optimus นั่นเองครับ เรื่องราวในภาคที่สองก็จบลงด้วยประการฉะนี้ครับเอาล่ะมาต่อกับภาคที่สามนะครับ หรือว่า Transformer Dark of the Moon สำหรับภาคนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันไปจากภาคที่สองครับ โดยภาคนี้จะมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยาน The Ark ได้นำอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถยุติสงครามระหว่างออโตบอทและดีเซปติคอนมาจากดาวไซเบอร์ทรอน ทว่า The Ark นั้นตกลงสู่ดวงจันทร์และทุกคนในยานนั้นได้จบชีวิตลง ยังไงก็ตามนาซาในตอนนั้นตรวจพบสัญญาณการกระแทกได้ ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีจึงมอบหมายภารกิจสู่ดวงจันทร์ให้กับนาซากระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ยานอพอลโล สิบเอ็ด ก็ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ โดยที่พวกเขามีภารกิจลับซ่อนอยู่ครับ นั่นก็คือการสำรวจด้านมืดของดวงจันทร์ ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบว่าบนจักรวาลอันไกลโพ้นนี้ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น และตั้งแต่นั้นมาข้อมูลนี้ได้กลายมาเป็นความลับสุดยอดของรัฐบาลสหรัฐมาโดยตลอด เหตุการณ์ตัดกลับมาในปัจจุบันครับฝ่ายออโตบอทที่รวมอยู่กับเนสยังทำภารกิจไล่ล่าดีเซปติคอนต่อไปจนพวกเขาได้เดินทางมาจนถึงเชอร์โนบิลที่นี่เองที่ออปติมัสได้พบกับเศษชิ้นส่วนยานดีอาร์คมันจึงทำให้เขาได้รู้ว่าฝ่ายมนุษย์นั้นปิดบังข้อมูลนี้มาโดยตลอดพอรู้ความจริงว่าดีอาร์คอยู่ที่ดวงจันทร์ออปติมัสจึงเดินทางไปที่นั่นและเขาเป็นผู้เดียวที่สามารถเข้าไปในชั้นในสุดของยานได้และมันทำให้เขาได้พบกับพรามผู้เป็นอาจารย์ของเขาผู้มีชื่อว่าเซนติเนลพรามนั่นเองครับออปติมัสพาร่างของเซนติเนลกลับมายังโลกเขาได้ใช้ Matrix of Leadership ฟื้นคืนชีพอาจารย์ของตนขึ้นมาอีกครั้งและด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ดีอาร์ขนส่งมาด้วยก็คือ The Pillar หรือว่าแท่งสัญญาณที่ประดิษฐ์ขึ้นโดย Sentinel Prime อีกทั้งเขายังเป็นผู้เดียวที่สามารถใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้โดยเป้าหมายของ The Pillar ก็เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างจักรวาลขึ้นมานั่นเองครับในขณะเดียวกันตอนนี้แซมนั้นจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วและกำลังหางานอยู่โดยในภาคนี้นะครับตัวเอกฝ่ายหญิงได้เปลี่ยนมาเป็นคาร์ลี่สเปนเซอร์และเธอยังทำงานให้กับตัวละครสำคัญอีกตัวก็คือดีแลน ในช่วงที่แซมกำลังรับงานเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งถูกสังหารโดยหุ่นรบฝ่ายดีเซปติคอน จึงทำให้แซมนั้นต้องพยายามค้นหาความจริงโดยมีซิมมอนเป็นที่ปรึกษาและร่วมกันสืบหาความจริงในครั้งนี้ด้วยครับในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ว่าเมกาทรอนได้ไล่ฆ่าผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปดวงจันทร์ในครั้งนั้นทั้งชาวอเมริกันและรัสเซียทว่าแซมก็ค้นไปจนเจอนักบินอวกาศชาวรัสเซียสองคนจนได้ทั้งคู่บอกว่า The Pillar ที่พวกเขาเพิ่งเจอแค่ห้าอันเมื่อครั้งที่ออปติมัสขึ้นไปช่วยเซนติเนลนั้นมันผิดไปจากที่เขาเคยเห็นมาเพราะถึงแม้รัสเซียจะไม่ได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปแต่พวกเขาสามารถถ่ายภาพจากดาวเทียมได้ว่า The Pillar นั้นมีนับร้อยอันแซมจึงตระหนักได้ทันทีครับว่าดีเซปติคอนจะต้องรู้เรื่องนี้แล้วและมีการขนย้าย The Pillar ออกไปก่อนจากนั้นพวกมันได้ล่อให้ออปติมัสที่เป็นคนเดียวที่สามารถเข้าถึงยานชั้นในและช่วยเหลือเซนติเนลได้ไปยังที่นั่นฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของดีเซปติคอนก็คือการชิงตัวเซนติเนลเพื่อให้เขาเปิดประตูสะพานเชื่อมมิติให้ฝ่ายดีเซปติคอนเดินทางมายังโลกทว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเมื่อเซนติเนลได้ทำการหักหลังฝ่ายออโตบอทโดยการกำจัดไอออนไฮและพร้อมทั้งเฉลยครับว่าเขาและเมกาทรอนได้นัดแนะกันไว้ตั้งแต่แรกว่าจะมาที่โลกเพื่อใช้ The Pillar พาดาวไซเบอร์ทรอนมาที่นี่และเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นทาสรวมทั้งใช้พลังงานของโลกเพื่อสร้างไซเบอร์ทรอนขึ้นมาใหม่เซนติเนลเริ่มต้นสงครามยึดโลกโดยการเปิดประตูมิติไปยังดวงจันทร์แล้วขนส่งกองทัพดีเซปติคอนที่ซ่อนอยู่บนดวงจันทร์บุกมายังโลกแล้วใช้เป็นข้อต่อรองให้มนุษย์ส่งออโตบอทกลับออกไปในอวกาศอีกครั้งโดยสิ่งแลกเปลี่ยนก็คือเซนติเนลและพวกจะไม่ทำอะไรโลกและมนุษย์ ทว่ายังไงก็ตามทั้งหมดก็เป็นแผนลวงครับยานขนส่งถูกสตาร์สครีมทำลายลงและสงครามที่มนุษย์ไม่มีทางสู้ก็ได้เริ่มต้นผนวกกับความจริงของดีแลนก็คือเขาเป็น spy และลูกสมุนให้กับฝ่ายดีเซปติคอนมาโดยตลอดตั้งแต่รุ่นบิดาของเขาเลยทีเดียวครับทว่าออโตบอทนั้นวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าจะลอบเข้ามาช่วยมนุษย์โดยยานที่ถูกทำลายไปนั้นอันที่จริงไม่มีพวกเขาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วการต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นอีกโดยสุดท้ายบทสรุปของสงครามมีหุ่นรบฝ่ายดีเซปติคอนต้องตายไปหลายตัวทั้งเมกาทรอน สตาร์สครีม ซาวเวฟ และก็ช็อคเวฟครับรวมทั้งอดีตผู้นำออโตบอทอย่างเซนติเนลที่หักหลังพวกพ้องก็ต้องตายด้วยน้ำมือของออปติมัสอีกด้วย นอกจากนี้ประตูมิติก็ถูกทำลายส่งผลให้เกิดความเสียหายกับดาวเซเบอร์ทรอนที่เคลื่อนที่เข้ามาด้วยบางส่วนทว่าในที่สุดแล้วแผนการทั้งหมดของเซนติเนลก็ล้มเหลวครับ ฝ่ายออโตบอทที่ยังหลงเหลือก็อยู่ร่วมกับมนุษย์ต่อไป เอาละครับมาต่อกันที่ภาคที่ สี่ Age of Extinction ครับ โดยภาคนี้เป็นภาคที่เปลี่ยนตัวละครเอกและก็สถานการณ์ต่างๆไปจากภาคที่ สาม มากๆเลยครับ ซึ่งในด้านของตัวละครเอกนั้นผมก็เข้าใจได้ แต่ในส่วนของเนื้อหาในตอนแรกที่ผมดูก็เกิดข้อสงสัยหลายอย่างด้วยกันครับ เช่น จู่ๆหน่วยเนสก็หายไปซะงั้น ออโตบอทกลายมาเป็นเป้าหมายที่มนุษย์ต้องการกำจัด ที่สำคัญคือมีการปูเนื้อเรื่องขึ้นมาอีกว่ามีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนเคยมาที่โลกมนุษย์ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ พวกเขารู้จักกันในนามผู้สร้างหรือว่า The Creators วิธีการก็คือพวกเขาจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า seed หรือว่าเมล็ดพันธุ์ทิ้งลงบนพื้นผิวดาว เพื่อปรับสภาพให้กลายเป็นสสารใหม่ที่เรียกว่า Transformium แล้วไอ้เจ้าสสารนี้เองที่จะเป็นต้นกำเนิดให้กับเหล่า Transformer ทั่วทั้งจักรวาล อีกทั้ง The Seed ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์อีกด้วย ทีนี้เรื่องราวในยุคปัจจุบันนั้นผ่านมา ห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคที่ สาม ครับ ผมสรุปง่ายๆแบบไม่ลำดับเหตุการณ์ตามในภาพยนตร์ให้แบบนี้ครับหน่วยงานลับของ ซี ไอ เอ จัดตั้งขึ้นมาในชื่อของ Cemetery Wind เพื่อไล่ล่าออโตบอทที่เหลือเพราะเชื่อว่าถ้าไม่มี Transformer อีกไอ้พวกตัวอื่นๆก็จะเลิกมายุ่งกับโลกสักที โดยพวกเขาตกลงเป็นพันธมิตรกับล็อกดาวน์ผู้เป็นนักล่าที่รับงานมาจาก Creator เพื่อล้างกระดานทั้งหมดเป้าหมายก็คือกำจัดและจับกุม Transformer ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามในขณะเดียวกัน แอททิงเจอร์ หัวหน้าหน่วย Cemetery Wind ก็ได้ถือหุ้นส่วนในบริษัท เค เอส ไอ ซึ่งเป็นบริษัทที่รวบรวม Transformium จากทั่วโลกเพื่อพัฒนาหุ่นรบแบบเดียวกับ Transformer เป้าหมายก็เพื่อความมั่นคงของชาติและความมั่งคั่งของบริษัท ความสัมพันธ์ของทั้งสามฝ่ายก็คือล็อกดาวน์ต้องการตัว Optimus เขาจึงทำข้อตกลงกับ แอททิงเจอร์ ให้ช่วยตามหาให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ Seed ที่เป็นต้นกำเนิด Transformium เพื่อให้บริษัท เค เอส ไอ ไปพัฒนาหุ่นรบของตัวเอง ซึ่งหุ่นต้นแบบสร้างตามแบบของเมกาทรอนที่ตายไปแล้วนั่นเองครับทว่าแท้จริงแล้วเมกาทรอนนั้นซ่อนตัวตนเอาไว้ด้วยวิธีการบางอย่างครับ จึงทำให้ในที่สุดหุ่นรบ เค เอส ไอ ตัวต้นแบบที่มีชื่อว่ากาวทรอนนั้นเป็นการเกิดใหม่ของเมกาทรอนที่ได้ร่างใหม่ไปแล้วนั่นเอง ฝ่ายออโตบอทที่สถานการณ์ย่ำแย่เหลือกันแค่ไม่กี่ตัว ออปติมัสเองก็บาดเจ็บสาหัสจากการหักหลังของมนุษย์ที่ร่วมมือกับล็อกดาวน์ทำร้ายเขา กระทั่งเขาได้พบกับเคทเยเกอร์วิศวกรนักประดิษฐ์ไส้แห้งที่พยายามคิดค้น product ของตนเองออปติมัสและเคทพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดครับ โดยบทสรุปในตอนจบก็คือล็อกดาวน์ถูกฆ่าตาย กาวทรอนพยายามคืนชีพให้กับดีเซปติคอนที่สร้างจากโรงงานของ เค เอส ไอ ทว่าด้วยการประสานพลังของฝ่ายออโตบอทและไดโนบอทก็เอาชนะฝ่ายกาวทรอนลงได้ ทว่าตัวหัวหน้านั้นยังไม่ตายนะครับ และกาวทรอนคงจะมีบทบาทต่อไปในภาคที่ ห้า ในตอนจบออปติมัสฝากให้ออโตบอทที่เหลือปกป้องครอบครัวของเคทเยเกอร์ จากนั้นเขาได้บินขึ้นสู่อวกาศเพื่อตามหา The Creator ต่อไปครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้ง สี่ ภาคฉบับย่อๆก็คงจะประมาณนี้ คุณผู้ชมที่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Transformer ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ และก่อนจะจากกันไปคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณผู้ชมชอบ Transformer ภาคไหนมากที่สุด เอาละครับ วิดีโอนี้ผมก็คงจะลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ